แชร์นะครับ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆสำหรับท้ายอาทิตย์เราก็อยู่กับงาน re-project เก่าและเธอคนนี้ก็มีบทบาทในอีเวนต์อยู่บ่อยครั้ง ซึ่งเธอก็คือสาวน้อยไม่สิสาวใหญ่ใจถึงพึ่งพาได้ ที่มีหน้าที่ในการแจกกาวให้กับนักเรียนเรดวินเทอร์ได้ดื่มด่ำทุกวัน ชื่อเต็มๆของเจ้าตัวก็คือ Sashiro Tomoe เจ้าของสมญานามมาม่าโทโมเอะหรือเจ้าแม่ fake news แห่งเรดวินเทอร์เห็นว่าเจ้าตัวหุ่นดีเครื่องแน่นตรับแบบนี้ แต่อายุของเจ้าตัวนั้นคือ 17 ปี เรียนอยู่ชั้นปีที่ 3 ของสหภาพเรดวินเทอร์ สังกัดสำนักเลขานุการประจำสำนักงานเลขาธิการเรดวินเทอร์ฟังซับอีกครั้งนะครับ เธอมีตำแหน่งเป็นหัวหน้าเลขานุการ แต่สังกัดก็คือเลขาธิการเรดวินเทอร์ ในส่วนอายุของโทโมเอะจังก็คือวันที่ 10 พฤศจิกายน และผู้ให้เสียงพากย์นั้นก็คือคุณอาสุกินานามิ Sashiro Tomoe นั้นเป็นสาวงามที่มีบุคลิกแสนอบอุ่นดั่งคุณแม่ของสำนักงานเลขาธิการเรดวินเทอร์สำหรับเธอผู้นี้นั้นมีทั้งความอ่อนหวานแบบผู้หญิง ความอ่อนโยนแบบผู้ใหญ่ ความเข้มงวดที่ไม่ว่าใครก็ต้องกลัวในเวลาที่เธอโกรธ โทโมเอะเป็นสาวน้อยที่มีความใจเย็น เธออ่านสถานการณ์ได้เก่ง มีกลยุทธ์ทางการเมือง อีกทั้งยังปรับตัวได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญเธอสามารถฉกฉวยโอกาสที่มีได้อย่างยอดเยี่ยม และหากจะหาคนที่ยืนหนึ่งเรื่องรักษาผลประโยชน์ให้องค์กรได้แล้ว เธอนั้นก็คืออันดับต้นๆที่คิดถึงได้เลยทีเดียว ในส่วนงานอดิเรกของเจ้าตัวนั้นก็นับว่าแปลกกว่าชาวบ้าน นั่นก็คืองานอดิเรกในการเดินไปหาเหล่าผู้คนมากมาย และปราศัยถึงความยิ่งใหญ่และน่ารักของน้องเชต่อหน้าธารกำนัน นั่นก็เพื่อแพร่กระจายความเชื่อที่มีต่อน้องเชให้มากขึ้น แน่นอนว่าหลายครั้งมันก็มี fake news เสิร์ฟให้อีกด้วย ผู้ที่ถูกวาจามหาเสน่ห์นั้นส่วนใหญ่ล้วนเป็นสมาชิกของสำนักเลขาธิการเรดวินเทอร์ เรียกได้ว่าเกิดอาการหลอนหนักแม้กระทั่งความสูงของน้องเชก็เริ่มจำผิดจำถูกกันแล้ว เรื่องอื่นๆก็ไม่ต้องถามเลยว่ายังหลงเหลืออยู่ในหัวสมองไหม และถึงแม้เจ้าตัวจะมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มอยู่เสมอ แต่ก็อย่าให้รอยยิ้มนั้นหลอกคุณได้ นั่นก็เพราะถึงแม้เจ้าตัวจะโกรธ เจ้าตัวก็จะโกรธด้วยรอยยิ้มแบบนั้นนั่นแหละ และมันก็คงสร้างแรงกดดันให้กับผู้ที่เป็นเป้าหมายไม่มากก็น้อยเลยทีเดียว ในส่วนเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับโทโมเอะข้อแรก ถึงเห็นว่าน้องเชเป็นประธานนักเรียนของเรดวินเทอร์ แต่เจ้าตัวนั้นก็คือผู้ที่มีอำนาจที่แท้จริง เพราะเรื่องที่น้องเชทำหลายอย่างนั้น มันผ่านความเห็นชอบและกลั่นกรองมาจากเลขาผู้นี้แล้ว ข้อที่ 2 โทโมเอะนั้นเป็นคนที่มีความอดทนต่อความเย็นได้ดีกว่าความร้อน แม้ว่าจะไม่ได้อาการหนักเท่าน้องเอมิ แต่อุณหภูมิในเขตอื่นนอกจากเรดวินเทอร์นั้นก็ถือว่าร้อนมากสำหรับตัวเธอ ข้อที่ 3 โทโมเอะนั้นจัดว่าเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการรวบรวมข้อมูล จัดการงานเอกสาร บริหารงานเบื้องหลัง ดูแลและช่วยเหลือคนที่เธอ support อยู่ และสิ่งที่เธอถนัดอีกอย่างหนึ่งก็คือการเลี้ยงเด็ก ข้อที่ 4 จากข้อเมื่อครู่ เนื่องจากเธอทำทุกอย่างเพียงคนเดียว ดังนั้นพอเธอหายไปจากสำนักเลขาธิการ งานทั้งหมดมันเป็นอันหยุดชะงักทันที และก็ยังไม่สามารถหาคนที่ทำได้แบบเธอด้วย ซึ่งนี่แหละก็คือผู้นำที่แท้จริงของเรดวินเทอร์ ข้อที่ 5 เธอจัดว่าเป็นผู้ที่มีวาทศิลป์อันเป็นเลิศ ซึ่งหากเธอได้ออกไปปราศรัยแล้ว ผู้ฟังส่วนใหญ่มักจะเกิดอาการหลอนกาวทั้งสิ้น ซึ่งเทคนิคของเธอก็ถือว่าล้ำเลิศมาก เพราะเธอจะไม่โกหกทั้งหมด โดยจะโกหกในเฉพาะเรื่องที่เธออยากให้คนอื่นเชื่อเท่านั้น ส่วนที่เหลือนั้นคือความจริง ข้อที่ 6 นอกจากวาทศิลป์อันเป็นเลิศแล้ว โทโมเอะยังมีนิสัยชอบฟังผู้อื่นด้วย ซึ่งก็ไม่ใช่แค่เธอสนใจ แต่เธออยากรู้ว่าคนคนนั้นมีทัศนคติแบบไหนบ้าง และเป็นคนแบบไหน เวลาแจกกาวนั้นจะได้ผสมสูตรได้อย่างถูกต้อง ข้อที่ 7 เธอมีหน้าที่ประจำซึ่งทำด้วยความเต็มใจอยู่ก็คือ ช่วงว่างๆนั้นเธอจะออกไปปราศรัยกลางที่สาธารณะ และมันก็คือการเติมกาวไม่ให้ขาดนั่นเอง ข้อที่ 8 ในสำนักเลขาธิการเรดวินเทอร์นั้นจะมีการส่งจดหมายร้องเรียนมาอยู่เป็นประจำ ซึ่งในแต่ละวันนั้นก็มีการส่งเป็นจำนวนมาก ทั้งหมดนั้นจะเป็นจดหมายที่จ่าหัวถึงน้องเช และเจ้าตัวนี่แหละที่เป็นคนฟิลเตอร์จดหมายเหล่านั้น แน่นอนว่าเธออ่านทั้งหมด แต่ถ้าอันไหนที่ไม่สนใจเธอเผา และหนึ่งในนั้นก็คือจดหมายสำนึกผิดของอามามิโนโดกะ ซึ่งหมายความว่าจดหมายของโนโดกะนั้นน้องเชไม่เคยเปิดอ่านแม้แต่คำเดียวเลย ข้อ 9 หนึ่งในผู้ที่มารินะกลัวเป็นอันดับต้นๆก็คือท่านหัวหน้าเลขานุการผู้นี้นั่นแหละ โดยเฉพาะตอนที่เธอกำลังโกรธ ข้อที่ 10 โทโมเอะเธอเป็นคนรักเด็กมากๆ ซึ่งก็ไม่แปลกเลยที่เธอจะชอบดูแลน้องเชมากเป็นพิเศษ และถึงเธอจะรักเด็กมากแค่ไหน แต่หากพูดถึงคนโปรดของเธอแล้ว น้องเชเป็นอันดับหนึ่งเสมอ ข้อที่ 11 โดยเฉลี่ยแล้วโทโมเอะนั้นจะทิ้งงานไปสัปดาห์ละประมาณ 2 ครั้ง ซึ่งจะเท่ากับจำนวนการปฏิวัติโดยเฉลี่ยของทางสถาบันเรดวินเทอร์ โดยในระหว่างที่เธอไม่อยู่ก็จะไม่มีใครทำงานแทนเธอได้ด้วย ในส่วนความสามารถต่างๆของโทโมเอะมันจะไม่ได้มีการพูดถึงความสามารถทางด้านร่างกายในเนื้อเรื่องมากนัก แต่เจ้าตัวก็ไม่ใช่คนที่อ่อนแอ เนื่องจากทุกอาทิตย์นั้นเธอจะออกไปตระเวนทั่วเรดวินเทอร์อยู่แล้ว ซึ่งมันทั้งกว้างและหนาว ดังนั้นมันเหมือนการฝึกร่างกายของเธอไปในตัว ปัญหาของเธอจึงมีเพียงแค่หากเธออยู่ในสถานที่ที่มีความร้อนมากๆ เหงื่อของเธอนั้นมันจะมากกว่าคนทั่วไป ซึ่งก็ไม่แน่ว่าถ้ามาอยู่ในระดับหนึ่งแล้วเจ้าตัวก็อาจจะเป็นลมได้เหมือนกัน ในส่วนอาวุธของเจ้าตัวนั้น เจ้าตัวจะใช้ไรเฟิล OTS 48 เป็นปืนสไนเปอร์ไรเฟิลของมหาอำนาจอย่างสหภาพโซเวียต ปืนนี้เป็นปืนซุ่มยิงที่มีอานุภาพรุนแรงและแม่นยำสูงมากในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 และอย่างที่ทราบกันดีว่าความสามารถจริงๆของโทโมเอะนั้นไม่ได้หนักไปทางการต่อสู้ แต่เป็นความสามารถด้านการบริหาร การใช้สติปัญญา และเธอเป็นคนที่หัวไวสมองดีมีเล่ห์เหลี่ยม ดังนั้นในบางครั้งเธอจึงสามารถวางแผนทุกอย่างได้เป็นอย่างดี หนึ่งในสิ่งที่หล่อหลอมให้เธอสามารถควบคุมผู้คนได้อย่างอยู่หมัดก็คือการเป็นผู้ฟังที่ดี โทโมเอะนั้นจะฟังการสนทนาของผู้คนต่างๆด้วยความตั้งใจ ไม่ว่าจากการพูดคุยด้วยตัวเอง หรือฟังคนอื่นสนทนากัน นั่นเลยทำให้เธอได้ข้อมูลที่จำเป็นต่อการกุมหัวใจของผู้อื่น ซึ่งการพูดคุยนั้นมันจะทำให้บุคลิกและทัศนคติของผู้พูดเปิดเผยออกมาในบทสนทนา ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกันยามปกติก็ตามทีและเธอก็จะใช้สิ่งเหล่านั้นน่ะเพื่อกุมหัวใจผู้ฟัง โดยให้ข้อเท็จจริงกับผู้ฟังได้ไตร่ตรองเสียก่อน พออีกฝ่ายได้ไตร่ตรองดูแล้ว ก็จะทราบว่านั่นคือความเป็นจริงทว่ามันคืออุบาย เพราะการโกหกจะเกิดขึ้นหลังจากนั้น โดยจะเป็นส่วนสำคัญที่เจ้าตัวต้องการ ซึ่งมันอาจจะเป็นคำโกหกเพียงแค่ 1-2 ครั้งต่อความจริง 10-20 คำเท่านั้น ในส่วนความสัมพันธ์นั้น เนื่องจากโทโมเอะเธอไม่ค่อยออกไปนอกเขตสหภาพเรดวินเทอร์ ส่วนใหญ่แล้วเธอจึงรู้จักกับคนในสหภาพเรดวินเทอร์เสียเป็นส่วนใหญ่ ในส่วนบุคคลภายนอก เธอเองก็ให้ความสนใจกับความคิดเห็นภายนอกเช่นกัน แต่นั่นก็เป็นเรื่องที่เธอต้องให้ความสำคัญรองลงมา เนื่องจากเจ้าตัวนั้นต้องให้ความสัมพันธ์กับน้องเช และสหภาพเรดวินเทอร์ก่อนเป็นอันดับแรก ดังนั้นคนนอกกลุ่มแรกที่เธอเจอนั้นก็คือเหล่านักเรียนของซานไห่จิง ซึ่งเธอก็สามารถมองออกได้อย่างทันทีว่าซานไห่จิงนั้นมีสิ่งที่เรียกว่าคลื่นใต้น้ำที่รอวันระเบิดอยู่ ในขณะเดียวกันคนที่มองออกว่าเธอไม่ใช่เลขาธรรมดาธรรมดานั้นก็คือริวเงคิซากิประมุขแห่งพรรคมังกรดำนั่นเอง หากเราจะพูดถึงเธอคนนี้แล้ว Sashiro Tomoe เธอก็คือคุณเลขาที่ทำหน้าที่เป็นประธานเสียยิ่งกว่าตัวประธานนักเรียนตัวจริงเสียงจริงเสียอีกเพราะเธอนั้นเป็นเด็กสาวที่มีท่าทางสง่างามเยือกเย็น อีกทั้งยังอ่านสถานการณ์ได้เก่งอีกด้วย เหนือสิ่งอื่นใดแล้วเธอทำงานได้ยอดเยี่ยม และเอกสารทั้งหมดที่ส่งให้น้องเชพิจารณานั้น มันจำเป็นที่จะต้องผ่านสายตาของคุณเลขาอย่างเธอเสียก่อน เธอจะทำการพิจารณาว่าเอกสารไหนสำคัญที่ต้องทำ เอกสารไหนที่ไม่สำคัญหรือไม่ควรทำ จากนั้นเอกสารที่ต้องทำนั้นก็จะไปกองอยู่บนโต๊ะน้องเชในทันที ส่วนเอกสารไหนที่เธอมองว่ามันไร้คุณค่า ปลายทางของมันก็คือเตาไฟ ใช่ เธอเผามันเดี๋ยวนี้เลย นั่นเลยทำให้เอกสารเหล่านั้นน้องเชไม่เคยอ่านแม้แต่คำเดียวเลย เพราะถึงจะอ่านไปก็ไม่ได้ช่วยอะไร และหากอ่านก็พาลหัวร้อนไปอย่างเปล่าประโยชน์เสียมากกว่า หน้าที่ที่แท้จริงของน้องเชจึงมีเพียงแค่อ่านนิดอ่านหน่อยและประทับตาลงไปเท่านั้น และเธอไม่เคยบกพร่องในการทำหน้าที่ฐานะเลขาเลยแม้แต่น้อย ไม่สิ หากพูดให้ถูกแล้ว เธอก็คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จทั้งหมดของสหภาพเรดวินเทอร์ต่างหากล่ะ กระนั้นเจ้าตัวก็ยังไม่เคยแยแสหรือใส่ใจในการขึ้นมาในตำแหน่งเลขาธิการสหภาพเรดวินเทอร์เลยแม้แต่น้อย นั่นก็เพราะทั้งกายและใจของเธอนั้นมอบให้แก่ท่านผู้นำตัวน้อยที่แสนน่ารักของเธอไปซะหมดทั้งหัวใจแล้วยังไงล่ะ เธอไม่เคยใส่ใจว่างานของเธอนั้นมันจะหนักหนาแค่ไหน เพราะไม่ว่างานจะหนักแค่ไหน ขอแค่มีน้องเชอยู่ก็เพียงพอแล้ว และความปรารถนาของเธอนั้นหากพูดให้ชัดเจนเลยก็คือ ต้องการเผยแพร่ความน่ารักของเชริโน่จังให้ทั่วทั้งคิวทอได้รับรู้ทว่าแม้กระทั่งในสหภาพเรดวินเทอร์เองนั้นก็คิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้ยากอะนะ เพราะหลายๆคนนั้นไม่ได้มองว่าเชริโน่จังนั้นน่ารักเหมือนโทโมเอะทว่าโทโมเอะที่หลงรักหัวปักหัวปั๊มนั้นเธอรู้เพียงแค่ว่าลูกฉันเป็นคนดี โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจกับคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยล่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้าไลน์หน้าก็แล้วกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ